ในโลกที่การทำงานแลกเงินต้องใช้เวลา คนไทยบางกลุ่มเลือกทางลัดสู่ความมั่งคั่ง พวกเขาคือผู้ศรัทธาในศาสนาแห่งหวย ใช่ฟังไม่ผิดหรอกครับ หวย ศาสนาแห่งหวยไม่ได้มีแค่ความศรัทธา แต่มีกฎเกณฑ์และพิธีกรรมที่เคร่งครัด
ทำแบบนี้บ่อยเหรอพี่
ทุกวันพระกับวันหวยออก มันคนละที่
พี่ได้เลขอะไรอะ บอกหนูบ้างดิ
ถามแบบนี้อ่ะ เลขจะขึ้นอ่ะ
ข้อห้ามศักดิ์สิทธิ์ข้อที่ 1 ห้ามถามเลขเด็ด เพราะเดี๋ยวเลขจะเคลื่อน
เฮ้ย งูรัดคอ งูรัดคอ งูก็1รัดคอก็0เติม9ไปอีกหน่อยแล้วกัน100คูณ100
ข้อห้ามศักดิ์สิทธิ์ข้อที่ 2 ฝันแล้วต้องรีบตีเลขเด็ด ไม่งั้นเลขจะเคลื่อน
หลวงพ่อคะ ถ้างวดนี้หนูถูกรางวัลที่1หนูจะนำไข่ไก่ 1,000 ฟองมาถวายหลวงพ่อเลยนะคะ ช่วยประทานรางวัลที่1มาให้หนูด้วยค่ะ
ข้อห้ามศักดิ์สิทธิ์ข้อที่ 3 ห้ามไม่ถวายของหลังได้เลขแม่น ไม่งั้นคุณจะซวย
เฮ้ย มาม่า รอบที่แล้วก็มาม่ารอบนี้ก็มาม่า ตอนไหนก็ได้กินแต่มาม่า ชีวิต
โอ๊ย จะเอามาม่าเป็นตัวชี้วัดไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยเจ้
จนก็ต้องเจียม จะให้ฉันไปชี้วัดกับชาบูหมาล่าหรือไง
แล้วหวยเนี่ยมันชี้วัดอะไรได้บ้างยัง
คอยดูนะ ถ้างวดนี้กูถูกรางวัลที่1อะ กูจะย้ายออกจากที่นี่
จ้า
ชอบยุ่งจริงๆเลย เดี๋ยวถ้าถูกรางวัลที่1นะอย่ามาขอเงินละกัน ฉันจะใช้คนเดียวให้หมดเลยเงิน โดนัท เมื่อคืนอะ ฟังเจ โดนัทเมื่อคืนอะเจฝันเว้ยว่าเรือคว่ำแล้วมีผู้ชายคนนึงอะมายืนชี้หน้าเจเว้ย57 57แม่งโคตรชัดอะ เอาไงงวดเนี้ยฝากเจซื้อไหม50 คูณ 50ก็ได้
แล้วมันหมายความว่าไง หมายความว่าเราจะจมถ้าเอาเงินไปซื้อหวยว่าไง
ไม่ใช่ เนี่ยเป็นลางจากสวรรค์เลยนะเว้ยมันชัดมากอะ57 57 57งวดเนี้ย เฮ้ย ทำไมแกชอบไม่เชื่อฉันวะ ฉันว่างวดเนี้ย เป็นวันของฉันแล้วแหละ <laughs> งวดเนี้ย เจอแน่57 57ฝันว่าเรือคว่ำ ฝันว่าผู้ชายชี้หน้า57มันต้องมีอะไรแน่ๆ <laughs> โอ้ คล้ายเลข5เลยอะ เลข5 7เฮ้ย เห็นไหม คล้ายเลข5กับ7จริงๆด้วย รีบจดก่อน5775เฮ้ย ไลฟ์สดอาจารย์มาพอดีเลย ฝันว่าเห็นผู้ชายชี้หน้า ฝัน ต้องมี57 แน่ๆเลย
ใครฝันเห็นดาวใครฝันเห็นดาวให้กลับไปดูเลขใกล้ตัวคุณได้เลยนะฝันดี
เฮ้ย เลขใกล้ตัวเหรอ
พร้อมทั้งหมดแสดงหมายเลขแล้ว รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
เฮ้ยเสื้อสวย เหมาะกับเราจริงๆมีแต่ลาย
7 2 4 1 5 7 7 2 4 1 5 7 ฝ่ายครั้งนะคะ 7 2 4 1 5 7
ดู เจ๊ถูกรางวัลที่หนึ่งเจ๊ถูกรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
เจ๊
รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
เราจะได้ย้ายออกจากบ้านหลังนี้อีกแล้ว
โอ้ยอีแบนรู้หนูเนี่ยนะ
ใช่
หนูไปด้วย
เราจะซื้อบ้านซื้อรถเราไม่ต้องไปเดินขึ้นรถเมล์แล้วเจ๊ถูกรางวัลที่หนึ่ง6 ล้าน
6 ล้านไหนดูขอดูเลย
ใช่
7 2 4 1 4 7ทำไม
แป๊บนึงนะ อะไรนะ
724147ไงเจ๊รางวัลที่ 1ใช่ไหม
ดูดีๆเลข 4หรือเลข 5
724147
ไอเชี่ย
ทำไม
หวยมันออก724157
ขอดู
แต่ว่าเจ้ซื้อ157นะเว้ยเดี๋ยวเจ้โทรถามเจเล็กก่อนว่าให้ลอตเตอรี่มาผิดหรือเปล่า
โอ๊ยอะไรเนี่ยเจ๊
เดี๋ยวนะ ฮัลโหลเจเล็ก ที่หนูซื้อลอตเตอรี่กับเจไว้อะ724157อะ เฮ้ยเจให้หนูมาผิดเจให้147หนูมา เจโกงหนูเหรอ หนูซื้อ157ฮะในแชทเหรอ อ่ะ ไอ้เชี่ย ทำไมเป็นแบบนี้
ก็บอกแล้วอย่าเล่นหวยอย่าเล่นหวยเจ้เชื่ออะไรแบบนี้มันก็เลยไม่ถูกไง
เงินตั้ง6 ล้านเลยนะเว้ยทำไมชีวิตเป็นแบบนี้วะ เอ็งหาเงินมาคืนข้าเลย
เจ้เป็นบ้าไปแล้วเหรอ
ไปหาเงินมาคืนข้าเลย เองทำให้ชีวิตข้าเป็นแบบนี้ข้าทำงานทั้งชีวิตอะยังหาเงินไม่ได้6 ล้านเลยนะเว้ยนี่เองอะทำให้ข้าซื้อหวยผิดเป็นเพราะเองคนเดียวเลย
เป็นเพราะเจ้นั่นแหละ
ตอนนั้นอะเพราะวันนั้นเลย
วันไหน เจ้ โดมีอะไรจะเล่าให้ฟังเมื่อกี้โดไปตลาดใช่ปะแล้วรถติดมากลุงแท็กซี่บอกว่าข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุ4 คันรวดเจ้รถบรรทุกรถตู้รถอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วโดเห็นอ่ะเด็ก4 ขวบเด็กอายุ14ลุง40ป้าวัย80อ่ะนอนกองเลือดอ่ะที่พื้นอ่ะแล้วคนมามุงดูแบบ เฮ้ยเยอะมากประมาณ40 400 4,000 คนได้มั้ง
4,000 คนเลยเหรอ
ก็ประมาณนั้นนะโดก็ไม่แน่ใจแต่ประมาณนั้นแหละ400 4,000 คนอ่ะคือมันเยอะมากแล้วเนี่ยลุงป้าป้าซอย 4บ้านเราออกไปดูกันเต็มเลยเว้ยเจ้มาดูเจ้มาดู
เฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เนี่ยเห็นไหมเขาวิ่งออกไปดูกันเต็มหมดเลยมันอยู่แถวๆตรงนั้นน่ะ
ไป เร็วไป
ไปดูไปดูเร็วๆเดี๋ยวเขากลับบ้าน
อย่ามาทำเป็นจำไม่ได้เป็นเพราะเองอะแหละ เองอะผิดทำเงินค่าหาย6 ล้านเองหาเงินมาคืนข้าเลย6 ล้าน
เป็นเพราะเจ้นั่นแหละถ้าเจ้ไม่เล่นหวยอ่ะมันก็ไม่มีถูกไม่มีผิดไหม เฮ้ย
แล้วเมื่อกี้เองดีใจทำไม เองดีใจกับข้านะเมื่อกี้
เมื่อกี้ก็ไม่เกี่ยว ก็เจ้ไม่ถูกไงถ้าเจ้ถูกก็อีกเรื่องนึง เฮ้ยไปทำงานเถอะไป
เจ็บใจกว่าไม่ถูกอีก ทำไมเป็นแบบนี้วะ ฉันน่ะ เป็นคนธรรมดา
157นะเว้ยไม่ใช่ 147แม่งเอ้ย
ที่หวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่ในความเป็นไปไม่ได้
ทำไมวะ
มันก็ยังมีอะไรให้หวังอยู่ดี
งวดหน้าถูกแน่นอน
ที่นี่มีหน้าต่าง2 4 6 6 บาน2วิเลขคู่เลขสวย2 4 6ใบไม้ร่วงพอดีเลย เฮ้ยมหัศจรรย์เป็นไปได้ยังไง ใบไม้ร่วงพร้อมกัน3ใบ ใบไม้เป็นวงรีวงรี วงรีใกล้ๆกับเลข0เอ๊ะหรือเลข8งั้น03 03กับ83เลยแล้วกัน เอ๊ะ เสียงการ้อง หรือว่ากากำลังจะบอกเลขเรา หรือพระเจ้าส่งกามาบอกเลขเรา <gasps> ตั้งใจฟังก่อน การ้อง2ที ร้อง2ร้องอีก4 2 4 4 2 200 <gasps> ถ้าถูกได้100,000เลยนะ จัดไป เจ๊ขายหวย เดี๋ยวหนูโอนเงินให้ เงินในบัญชีเหลือแค่นี้ ซื้อได้แค่ตัวเดียวเอง ทำไงดี โทรไปยืมไอ้ดาวก่อนละกัน รู้สึก จะเป็นเศรษฐี โอ๊ยรับสายช้าจังเลยวะ มัวทำอะไรอยู่ คนยิ่งรีบๆ เออมึง
ว่าไง
พอดีว่ากูมีเรื่องจำเป็นนิดหน่อยอ่ะ เออกูมีเรื่องด่วนมึงพอจะช่วยกูได้ไหมอ่ะ
เรื่องอะไรนี่งานมึงก็ไม่มาทำ
กูว่าจะขอยืมเงินมึงหน่อยอ่ะคือกูต้องใช้เงินด่วนมากจริงๆอ่ะคือมันจำเป็นมากอ่ะ
อีหมวย เท่าไหร่
เออไม่เยอะมึงไม่เยอะ
เออไม่เยอะอะเท่าไหร่
5,000
ตั้ง5,000มึงบ้าป่ะหมวย
ไม่เยอะแค่5,000กูขอยืมหน่อยไม่ได้เหรอวะ
แล้วเมื่อไหร่มึงจะคืน
เออวันที่16เดี๋ยวกูคืนตอนเย็น
มึงจะเอาจากไหนมาคืน
ก็วันที่16กูถูกหวยถ้ากูถูกหวยปุ๊บเดี๋ยวกูโอนคืนมึงให้ดอกเบี้ยด้วย2,000
อีหมวยนี่มึงเล่นหวยอีกแล้วเหรอมึงจะบ้าป่ะ
เออ เฮ้ยมีที่ไหนยืมเงิน5,000คืนตั้ง7,000ได้ดอกเบี้ยตั้ง2,000โอ้ย โอ๊ยจะไปหาเงินจากไหนมาซื้อหวยเนี่ย ทำไมใบไม้มี เฮ้ย นี่มันเลข8กับเลข7เฮ้ย ดูดิ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย งวดนี้แหละ ที่ช่วยลูกช้าง พันคูณพันไปเลย พระเจ้าช่วยเรา
หวยไม่ได้ทำให้เรารวย แต่ทำให้เราเป็นบ้า ทำแรงทั้งหากที่ทำให้เรารวย ไม่ก็ตาย
Tell me, baby, what's a man? Oh, what's a man? Tell me, baby, what's a man? What's a man got to do?